ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 23 นะครับระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 นะครับในส่วนแรกเรามาดูในส่วนของการบริหารหนี้สินกันก่อนนะครับการบริหารหนี้สินเราณปัจจุบัน v c a r e เรามีลูกหนี้อยู่ทั้งสิ้น 3 รายนะครับก็คือคุณบุปผานะครับรายแรกคือคุณบุปผารายที่ 2 คือคุณราตรีรายที่ 3 คือคุณสามภพนะครับเรามาไล่เรียงกันเป็นรายๆเลยนะครับคุณบุปผาเนี่ยเราติดต่อ ตรงตัวของแกเลยไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยให้ทางพี่หนึ่งเนี่ยติดต่อกับทาง น้องสาวที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่าน้องสาวของเขาเนี่ยลาคลอด3 เดือนนะครับนี่ก็เลยติดต่อไม่ได้เลยทีนี้ผมก็เลยมาสรุปในส่วนของหนี้ของคุณบุปผาให้ กับทาง พี่ก๊อฟดูด้วยนะครับนี่คือของคุณบุปผา นะครับ นี่ของคุณบุปผาเนี่ยเรามี2สัญญานะครับสัญญาตัวแรกก็ชำระกันมาเรื่อยๆๆๆแล้วมีการปรับยอดสุดท้ายเรามีการปรับยอด เมื่อมีหนี้คงเหลือที่ 36,000 บาทนะครับปรับยอดโดยจะมาจ่ายรวมกัน ทั้งเงินต้น และดอกเบี้ยเนี่ยรวมกันเป็น 45,000 นะครับชำระเดือนละ 2,000 นะครับก็ชำระมาทั้งหมด9งวดแล้วก็ยังเหลือ9งวดเพราะเราทำไว้ทั้งหมด18งวดตอนนี้หนี้ของคุณบุปผาอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับนี่คือแจ้งไว้ก่อนซึ่งตอนนี้เรายังติดต่อแกไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรึกษากับอาจารย์สามภพไปแล้วว่าเรายังมีหนี้คงเหลือที่ 22,500 เนี่ยอาจารย์สามภพก็บอกว่ามันไม่คุ้มกันยังไงให้ทางเราเนี่ยลองพยายามติดต่อให้จงได้ก่อนนะครับนี่คือล่าสุดของในส่วนของคุณบุปผาส่วนคุณราตรีเนี่ย ก็คงจะชำระยอดค้าง 1,000 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยงวดถัดไปอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนคุณสามภพนะครับเราต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเป็นสัญญา ครั้งที่3ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ในสัปดาห์หน้าก็คงจะจ่าย งวดที่12นะครับของสัญญาฉบับที่2แล้วก็จะครบสัญญาฉบับที่2หมดไปนะครับก็เริ่มสัญญาฉบับที่3ต่อไปอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรของคุณสามภพนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวสินทรัพย์กันบ้างนะครับสินทรัพย์นะครับในปัจจุบันเรามีสายรับเข้าในสัปดาห์นี้นะครับมีสายรับเข้า60นะครับรับเคสได้ทั้งหมด21นะครับเป็น P5F16 นะครับเอกสารครบประจำสัปดาห์6เคสด้วยกันนะครับ การเจรจาไม่มีเนื่องจากในสายตาผมไม่มีเคสสวยเลยนะครับ พี่หนึ่งประเมินส่งพี่หนึ่งประเมิน5เคสนะครับมีงานค้างเก่าจากสัปดาห์ที่แล้ว1นะครับสัปดาห์นี้พี่หนึ่งเลยประเมิน5ณปัจจุบันยังไม่มีงานค้างนะครับเป็นงานด่วนทั้งหมดนะครับผ่าน3ไม่ผ่าน3นะครับการเจรจากับลูกค้าในสัปดาห์นี้ผมไม่ได้เจรจานะครับเนื่องจากไม่มีเคสสวยเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Marketing นะครับรับผิดชอบโดยน้องนุ่นนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับน้องนุ่นนะครับนำเช็คของคุณคนคนึงเข้าและมีการแจ้งให้กับคุณแม่พี่ก๊อฟคือคุณคนคนึงเรียบร้อยแล้ว2นะครับเป็นการนำเช็คผลตอบแทนของ คุณแม่วัฒนานะครับส่งไปรษณีย์นะครับแล้วก็ติดตามท่านแล้วท่านได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ งานที่4งานที่3ก็คือการนำเช็คของคุณชุติกรเข้าบัญชีเรียบร้อย นะครับของคุณชุติกรแล้วก็แจ้งแกเรียบร้อยแล้วงานที่4นะครับเป็นการต่อสัญญาของคุณวรรณสิทธิ์นะครับแล้วก็งานที่5ก็เป็นงานต่อสัญญาของคุณชุติกร นะครับก็คือวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาก็ไปต่อสัญญากับแกนะครับซึ่งของคุณวรรณสิทธิ์เนี่ยจะหมดสัญญาวันเดือนกันยานะครับแล้วก็ของคุณชุติกรเนี่ยจะหมดสัญญาในเดือนตุลาแล้วก็ไปทำการต่อไว้ก่อนนะครับหากในกรณีเดี๋ยวแกเกิดมีการเปลี่ยนแปลงไงก็ได้พูดกันง่ายขึ้นนะครับส่วนในส่วนที่พี่หนึ่งเขากำลังดำเนินการในส่วนของตัวป้ายขายที่ดินที่พังงานเนี่ย เห็นพี่หนึ่งแจ้งไปกับทางพี่ก๊อฟว่าน่าจะเป็นในช่วงของเดือนสิงหากันยานะครับน่าจะมีการแจ้งได้น่าจะมีการติดป้ายซึ่งน่าจะรีบดำเนินการนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าฝนแล้วมันจะเดินมันจะลำบากนะครับ นี่คือภาพรวมของหน่วยงาน v c a r e ประจำ ครั้งที่ 13 ขอจบรายงาน Weekly Report เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ